ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับคลิปนี้จะมา <coughs> เอ่อ เสี่ยงดวง <laughs> ด้วยการพาแพนด้านะครับเป็นหมาตรงข้ามบ้านอยู่ดีๆก็มาอยู่บ้านเรางง ไปทำหมันนะครับที่ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งนี่ไม่ใช่เป็นการไปครั้งแรกของเรานะครั้งแรกเนี่ยเราพาน้องแมวไปนะครับน้องแมวน้ำยืนเนาะ ก็ เอ่อปัจจุบันนี้แมวน้ำยืนก็ยังมีชีวิตอยู่แข็งแรงดีนะครับ แต่ว่า สุนัขที่ไปพร้อมกันในวันนั้นก็คือกำไรนะครับ เป็นหมาบางแก้วผสมนะ ได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับด้วยความที่มันเป็น เอ่อเขาน่าจะไม่แข็งแรงอยู่แล้วฟิลแบบว่าประมาณเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็ ไม่สามารถสมานแผลได้หลังจากที่ทำการผ่าตัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วคือภายในนะภายนอกก็ปกติดีหมายถึงแผลนะครับ ภายในนี่อาจจะมีการแบบ internal bleed นะแบบ ตกเลือดอะไรเงี้ยเออน้องก็เลยเสียชีวิตนะครับซึ่งก็อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้บอกไว้นะครับว่าเอ่อ ต้องยอมรับความเสี่ยงนะในการทำหมันซึ่งถือเป็นการผ่าตัดใหญ่สำหรับ ทั้งคนและสัตว์หรือเปล่าเออ นั่นแหละแล้วคราวนี้ <coughs> จริงๆแล้วอาจจะต้องมีการตรวจเลือดนะครับตรวจเกล็ดเลือดแล้วก็ ต้องดูว่าน้องมีโรคอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกล็ดเลือดต่ำ และหรือมีโรคอยู่เงี้ยก็จะไม่สามารถทำหมันได้เลยนะครับหมอก็จะให้ยาเพิ่มเกล็ดเลือดมาทานก่อนเป็นเดือนเลยประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยก็คือค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับ แล้วเออก็อย่าอย่าดราม่านะครับว่าเอ้ยเราเรารู้อย่างนั้นรู้รู้ทั้งรู้แบบนั้น รู้ทั้งรู้ว่าเออคลินิกนี้ไม่ไม่ใช่สถานที่แห่งนี้เคยมีประวัติทำให้สุนัข ตาย แล้วเรายังจะพาไปอีกเหรออย่างเงี้ยเราก็ เราก็พาไปนะครับเราก็ยืนยันเลยว่าพาไปแม้ว่ามันจะเป็นเหมือนเสียน้อยเสียยากเนาะคือประหยัดเอ่อค่าใช้จ่ายที่นี่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเหมาจ่ายน้ำหนักเท่าไหร่ก็คือจ่ายแค่นี้นะ ในขณะที่คลินิก เอ่อรักษาสัตว์แห่งหนึ่งในอำเภอน้ำยืนนะครับมีแห่งเดียวนั่นแหละ สี่พัน บาทนะครับ <laughs> อันนี้น่าจะเขาน่าจะคิดคำนวณจากน้ำหนักอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ยังไม่ รวมค่าตรวจเลือดนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าน้องเป็นหมา ของบ้านตรงข้ามแล้วอยู่ดีๆก็มาอยู่กับเรานะครับ การที่พาไปทำหมันเนี่ย โดยใช้เงิน หนึ่งพัน อยู่ดีๆต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมเออให้มองว่าเราพยายามเต็มที่แล้วนะครับที่เหลือก็ให้เป็นเรื่องของธรรมชาติคัดสรรเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมต้องพาไปทำหมันอันนี้คือพูดสิบรอบแล้วนะแต่ว่าพูดอีกก็ได้เผื่อแบบ เอ่อหลายๆคน ที่ยังไม่ได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ของเรานะฮะที่ว่าด้วยเรื่องของความสำคัญของการทำหมัน สุนัขและแมวสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยอ่าก็เดี๋ยวพูดอีกนะฮะก็คือถ้าไม่ทำเนี่ยก็เกิดปัญหาใหญ่เลยท้องเนาะคนท้อง เอ่อยัง ยังเป็นเรื่องใหญ่ ไม่รู้ <laughs> คนอื่นอาจจะมองว่าสัตว์สัตว์เลี้ยงท้องเนี่ยตั้งท้องมีลูกเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมก็เดี๋ยวมันก็ตายของมันไปเองเดี๋ยวก็แจกคนอะไรเงี้ยส่วนตัวเราไม่คิดแบบนั้นนะครับหนึ่งชีวิตก็คือถ้าไม่มีความพร้อมเนี่ยอย่าให้เขาได้เกิดขึ้นมานะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปทำแท้งออกอะไรนั่นก็คือฆ่าเหมือนกันเนาะก็นี่แหละ ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเอ่อแล้วถามว่าทำไมไม่ฉีดยาคุมอันนี้คือฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ ตั้งแต่ที่เขายังไม่มาอยู่กับเราอ่ะแต่เราเราเป็นห่วงไง เป็นห่วงว่า คือเจ้าของเดิมเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามี กำลังไม่ได้รวยอ่ะไม่ได้มีตังค์อ่ะเออแค่ข้าวจะให้กินจะให้หมากินในแต่ละวันก็ยังลำบากเลยอะไรเงี้ยอย่าอย่าว่าดูถูกนะฮะแต่ว่าพูดความจริงนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยช่วยได้แค่เท่าที่ช่วยนะฮะก็คือฉีดยาคุมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนอะไรเงี้ยอาศัยว่าน้องยังอายุไม่มากนะครับ ก็ฉีดยาคุมไปแล้วเรียบร้อยนะซึ่งคาดว่าน่าจะฉีดไปมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วมากกว่าหนึ่งปีแล้วนะครับ เอ่อก็จะมีความเสี่ยงในการมดลูกอักเสบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นมดลูกอักเสบนี่ก็คือตายสถานเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดการทำหมันขึ้นเนาะด้วยสองวัตถุประสงค์หลักๆนะฮะหนึ่งก็คือไม่อยากให้น้องท้องนะฮะสองก็คือไม่อยาก ให้น้องมีความเสี่ยง ที่จะเป็น มดลูกอักเสบนะครับโอเคประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการหลังจากที่ ผ่าตัดเสร็จนะครับส่วนอาการหมายถึงว่าชะตากรรมชะตาชีวิตของน้องในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้มา มามามาบอกให้ฟังเพราะว่าขี้เกียจเก็บข้อมูลนานๆนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูคลิปถัดไปแล้วกันเราก็จะกล่าวเออเราก็จะพูดถึงเมนชั่นถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อย่างเช่นน้องแมวน้ำเยินกับหมากำไรอะไรเงี้ยก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะที่ว่าด้วยเรื่องของการทำหมันอะไรประมาณนี้นะสไตล์การทำคลิปของเรานะโอเคอันนี้ก็งดน้ำงดอาหารสิบชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยนะครับพลาดอยู่อย่างหนึ่งคือลืมทำวัคซีนให้เสร็จก่อนอันนี้ก็คือสองทับสามนะครับ ทำแล้วสองเข็ม สองเดือนนะครับ จากทั้งหมดที่มันต้องทำสามเดือนเนาะ วัคซีนห้าโรคนะ แล้วก็พลาดอีกอย่างหนึ่งลืมลืมคิดนะก็คือทำวัคซีนเสร็จเนี่ยอย่าห้ามอาบน้ำเจ็ดวันใช่ไหมอันนี้ก็คืออาบไปเรียบร้อยเพราะว่ากลัวหนึ่งคือกลัวคุณหมอเขาเหม็น <laughs> สองคือ มันมันว่ามันว่าพูดอะไรเยอะแยะสองคือ กลัวตัวสกปรกแล้วจะทำให้แผลติดเชื้อนะครับอ่ะ เอ่อกลัวลืมกลัวลืมทำหมันเสร็จกลัวจะลืมกลัว กลัวลืมเล่านะครับก็คุณหมอฝากเตือนมาว่า เอ่อ ขอความร่วมมือ ไม่ใช่ คนไข้ ไม่ใช่ญาติคนไข้ เจ้าของนะจะต้อง กักบริเวณให้กับสัตว์เลี้ยงให้ได้อย่างน้อยเจ็ดวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้แล้วบาดทะยักมันระบาดนะครับนะฮะก็คือเกิดการอุบัติของโรคขึ้นในพื้นที่อำเภอนาจรวยนะแต่ว่าน้ำยืนเนี่ยไม่แน่ใจว่ามี มีเอ่อเกิดขึ้นหรือยังพบหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่าพบไข้เลือดออกเนาะนอกเรื่องอันนี้นั่นแหละก็เลยต้องกักบริเวณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อยเจ็ดวันค่อยปล่อยน้องออกไป ข้างนอกได้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีความพร้อมตรงจุดนี้อยู่นะครับก็เลยโอเคครับทราบรับทราบและจะปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งตอนโน้นเลยตอน ทำหมันเสร็จกลับมาบ้านนะครับอ้อแล้วก็ทำหมันเนี่ยนอกจากที่จะต้องเตรียมในเรื่องของการงดน้ำงดอาหารสิบชั่วโมงแล้วนะครับ เอ่อดูความพร้อมทางสุขภาพ เบื้องต้นนะครับแล้วก็ต้องเตรียมกรงไปด้วยนะถ้าเป็นเอ่ออะไรนะ เป็นแมวเนี่ยก็เป็นตะกร้าใบเล็กๆเท่าขนาดตัวเขานั่นแหละเตรียมเตรียมไปด้วยนะครับเพราะว่า หลังจากที่ระหว่างรอเนี่ย ก็จะได้ขังน้องไว้น้องจะได้ไม่ไปวุ่นวายจะได้ไม่วิ่งเตลิดหนีไปอะไรเงี้ยนะครับสองก็คือ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จจะได้เอาน้องใส่ไปในกรง สมมุติว่าตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยเออจะได้ไม่มีใครมาทำร้ายน้องอ่าหมายถึงว่าหมาตัวอื่นๆเพราะเอออาจจะมีหมาตัวอื่นมาหาหมออะไรเงี้ยอืมแล้วมันแบบ ตรงเข้าไปทำร้ายได้อะไรเงี้ยเรามาเราก็สลบอยู่ใช่ไหม เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จยังไม่ฟื้นอะไรเงี้ยอืม ประมาณนั้นนะครับก็ใส่กรงไว้ปลอดภัยกว่านะโอเคเก้านาทีเบาๆ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ผ่าตัดเพื่อที่จะทำหมันแต่ไม่ได้ทำหมันครับ <laughs> นางท้องจ้าไม่รู้ไปท้องมากับใครนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นหมาบ้านตรงข้ามเนาะเราไม่รู้ เอ่อ ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะท้องอะไรก็ไม่รู้เออแบบแล้วก็คือ เราต้องดูแลแบบ อ่ะตั้งแต่ที่พามาเลยใช่ไหมเสียเวลาเสียค่าน้ำมัน พามาทำพามา คาดว่าจะได้ทำหมันก็ไม่ได้ทำหมัน <laughs> แล้วก็ ต้องดูแลเหมือนกับทำหมันอีกนะฮะ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออ นั่นแหละ ไม่เป็นไร ก็ดูแลกันไป แก้ปัญหากันไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องที่แบบว่าต้องมาลุ้นกันอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ เอ่อ ลูกในท้องนะครับ อาจจะตาย อืม ตายในท้อง อันนี้ก็คือ ผ่า ผ่ามดลูก ยกมดลูกออกเหมือน เหมือนทำหมันน่ะ อืม แล้วก็ต้องคอยระวังเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย เพราะมันจะมีการแบบเน่าของลูกในท้องอ่ะ นานอ่ะ กว่าที่เราจะรู้ก็คือต้องรอให้ รอแบบว่าดูสารคัดหลั่งไหลออกมาจากช่องคลอดอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ ซึ่งกว่า กว่ามันจะไหลออกมา นึกออกป่ะ กว่ามันจะเน่าจะไหลออกมาเนี่ย มัน มันไม่ได้เร็วอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายในท้องก็ต้องมาลุ้นอีกว่าพิการไหม โอ้ย มันต้อง มันควรที่จะต้อง ตรวจให้แน่ใจก่อนเนาะ ว่า ว่าท้องไหมอะไรเงี้ย ก่อนที่จะทำหมันนะครับ ไม่งั้นเสียเวลา อย่างเรานี่แหละ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมชอบไลค์นะครับ ช่วยแชร์แคร์ซับ อ่ะ ค่าใช้จ่ายมีเหมือนเดิม แต่ว่าไม่เท่ากับการทำหมันนะครับ น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง